คนก็ หามาหลายวันนะครับ ก็เพิ่งจะได้เจอนะทุกคน นี่นะครับ ก็ไม่เยอะเท่าไหร่นะทุกคน แล้วก็นี่นะครับ มันจะเป็นขี้ซ่าเขานะทุกคน นี่ เขาเห็นไม่หมดนะ ไอตอนเขาขุดมัน อาจจะไม่โผล่ก็ได้นะทุกคน แล้วก็ นี่นะทุกคน นี่ นี่นะครับ ไหนวะ นี่นะครับ แล้วก็ จะหอยหนึ่งตัวนะครับ หอยท่านะครับ หอยท่าหรือเปล่าผมก็ไม่แน่ใจ แล้วก็นี่นะทุกคน นี่ ทุกคนเห็นรอยคนขุดไหมครับ แล้วก็ นี่นะทุกคน นี่ แล้วก็นู่นนะครับทุกคน ก็น่าจะมีแค่นี้นะทุกคน ผมดูแล้ว พอหาดูแล้วไม่มีนะทุกคน เรามาขุดกันดีกว่าทุกคน นี่ มา ได้หน่อยเดียวทุกคน มันหัก เห็ดดอกไม่ค่อยใหญ่นะทุกคน ดอกสวย เห็ดดอกนี้เขาน่าจะเหยียบหัวหัวนะทุกคน อุ้ย ตายแล้วกู ตาย นี่ทุกคน โอ้ หักอีก ยี่หายาอยู่ อุ้ย โอ้ นี่ก็รวมทั้งหมดก็จะได้ประมาณนี้นะทุกคน ก็ถือว่า ถือว่าไม่เยอะนะทุกคน หน่อยเดียวนะครับ ก็ถือว่าเจอนะทุกคน ได้เจอก็ดีใจแล้วนะครับ เพราะว่า ตั้งแต่เห็ดขึ้นเนี่ยเกิดเป็นอาทิตย์แล้วผมเพิ่งจะได้หน่อยเดียวนะทุกคน แล้วก็ ที่ได้กลับไปต้มมาม่ากินก็หน่อยนึง นี่ก็น่าจะได้ต้มมาม่ามื้อใหญ่นะทุกคน โอเคครับทุกคน
ได้เบา
ฮะ
เบาเห็ดเหรอ
ไม่ใช่ครับนั่งพักผ่อน <laughs> ไม่ไหวแล้ว
ฮะ
ไม่ไหวแล้วเดินมาพักผ่อน พี่เจอมาป่ะ
ออกยังไง
เห็ดเขาหายากเลย
นั่งพักผ่อน
เดขาล่าหมดแล้ว
ออกมากี่วันแล้วเนี่ย ออกมากี่วันแล้ว ฮะ
เมื่อกี้
ออกมากี่วันแล้ว
ได้ขี้ซ่าเข้ามาเลย
โอ้
<laughs>
พ้นหัวเหรอ
มีขี้ซากอีกเหรอ
ครับ
เนี่ย โอ้ดอกดีเหมือนกัน
อืม
ได้ไหนที่ซัก
ตอนไหนไม่รู้
จำไม่ได้แล้ว
ทักทางแล้วแหละ
จำไม่ได้แล้ว
ครับ วนไปวนมาอยู่เนี่ย
วน วนอยู่ตรงนี้เหรอ
ครับ
มันมากี่วันแล้วนี่เห็ดเนี่ย
อะไรครับ
มันมากี่วันแล้ว มาออกกี่วันแล้ว
โอ้ เดินนานแล้ว
อ๋อนี่นี่นี่เซลเซลฟี่อยู่เนี่ยเหรอ
ครับ
โอ้โห
ถ่าย YouTube อยู่ครับ
อ๋อ อยู่ช่องไหนโอเค เคยเข้าไปดูอยู่
หาเห็ด สามวันยังไม่ได้ลงเลย <laughs> มันไม่ได้เจอเห็ดเลย
แล้วรอยของฝั่งนู้นเห็นรอยเขาขุดเป็นเปงเป็นเปงเลย
ใช่พี่ ไอคนที่ได้ก็ได้ดีนะ
นะ
ไอคนที่ไม่ได้คือไม่ได้เลย
โอ้นี่ใช้ตายิ้มเลยเหรอ
<laughs> ถ้า เห็ดขึ้นบนข้าวอ่ะพอหาได้อยู่ เห็ดขึ้น ข้างล่างผมหาไม่ไม่ค่อยเจออยู่แล้ว
เจอมาจุกนึง
ครับ <laughs> ขี้ซ่าเหรอครับ
ประมาณสักยี่ โมใหม่นี่แหละ
อ๋อ
ประมาณสักสิบกว่าดอกก็มีแค่นั้นแหละ
ดอกใหญ่ไหมพี่
ไม่ใหญ่หรอก
เห็ดดอกเล็กนะ
เรากลางๆ
ที่ขุดมาก็ดอก ไม่ใช่ดอกใหญ่อ่ะ
เจอขนมเคยคนละจุก นู่นเดี๋ยวนี้ก็ออกดี นี่ไง
อ๋อ ไอ จะบานแล้วเนี่ย
อืมมันจะบานแล้ว ไม่ดอกนะ อืม
โอ้ยอย่างเงี้ยน่ากินน่ากิน
อืม
อ๋อ เห็ดมันเป็นเห็ดลักษณะอย่างนี้
อืม
เห็ดเหมือกอะมันไม่สมบูรณ์นะเห็นไหม เห็ดผมเนี่ยถ้า
แต่แต่
บานก็เป็นอย่างนี้แหละมัน
เนี่ยถ้าตรง ฝั่งทางโน้นนะ
ครับ
มันจะมีคันอยู่ นี่ลาดยางใช่ไหม
ใช่
ตอนนี้มันจะมีคันอย่างเงี้ย รอยเขาในขี้หญ้านั้นเป็นแถวเลย
โอ้โห
โอ้โหแล้วก็เมื่อวาน ก็จะโม
มันห้ากันตั้ง ตั้งแต่วันอาทิตย์อะ
อืม
วันอาทิตย์นี่ยังไม่พอดี วันอาทิตย์แล้วก็วันจันทร์วันอังคารวันนี้วันพุธใช่ปะ
อืม
วันพุธสี่วันแล้ว เห็ดมันขึ้นแบบ มันยังไงก็ไม่รู้บอกไม่ถูกมันขึ้นเรื่อยๆอ่ะ
อืมนี่ไปนู่นตรงไปหาไอ้ บ้องน้องคึม
อ๋อ
น้องคึมเขารวยกันน้องคึมเนี่ย
นี่แสดงว่าใส่หาเห็ดโดยตรงเลย
อยู่หนองคึมสองคืนแล้ว
อืม
เมื่อคืนไป นอนอยู่วัดป่าโปงกระทิง
เห็ดบ้านเราออกไม่ค่อยดีอะพี่วันนี้ไอปีเนี้ย
อืมไปออกอยู่หนองคึมนะเยอะปีนี้ แล้วก็นี่เขาเยเบ้า
อืม
น้องมันได้คนเดียว
โห
ยี่สิบกว่ากิโล
โอ้ย ยี่สิบกิโลเลยเห็ดบานเห็ดต้มครับ
เห็ดนี่เลยกำลังดินแตก
โอ
มัน้ เมื่อคืนเมื่อคืนนี่นะ
ใช่
มันนั่งเนี่ยประมาณตีสี่ว่า ทีแรกตอนตอนหัวค่ำนะดินกำลังแตกๆแดกๆเพเยอะอย่างนี้นะ
อ๋อ
พอตีสี่ปั๊บมันนั่งอยู่ มันนั่งสังเกตอยู่นะ พอตีสี่ปั๊บปุ๊บมันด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 ันขึ้นอย่างนี้เลย
โอ้โห
ปุ๊บคุณบอสี่ห้าจุกสี่สี่ห้าเปงไอ้ที่ว่าให้ ลุ่มลุ่มนะ
ครับ
มันดันขึ้นปุ๊บปุ๊บพร้อมกันมันนั่งมันนั่งสังเกตอยู่เงี้ย
โอ้
โอ้โหเราจึงบอกว่าโอ้ทำไม เออไม่เจอเจอทำวิดีโอไว้ว่า
<laughs> ทำถ้าทำมาคนดูอยู่แล้ว ช่องผมช่องมาเล็กคนไม่ค่อยเข้ามาดูเท่าไหร่ครับ
มีมีมีอยู่คนหนึ่งสามสามพี่น้องอะ คนสูงสูงอยู่ในในกลุ่มนี้กลุ่มนี้บ้านสวนผึ้งเนี่ย กลุ่มอยู่ชุดหนึ่งกลุ่มนี้ มันทำทางยางห้อยผ่าของสวนผึ้งนี่แหละมันทำชื่ออะไรไม่รู้ ไม่ค่อยได้ดูของมันนานแล้ว
อือฮึ
ดูดู
แต่ช่องผมมันถ้าธรรมชาติจริงๆก็ต้อง ยุงเดินลุยป่าธรรมชาติโดยตรง
อืม
หาเห็ดหาอะไรก็ลงที่ ยุงเดินลุยป่า
อืม
มันปีนี้มันไม่ถ้าเป็นทุกปีทุกปีอะโอ้โห
ตามหลัก
มาแถวเนี้ย ขุดกันบานหมดอะ
เออนี่ก็ขุดออกที่นี้เห็นสองลุ่มสามลุ่มไหม
ใช่มัน
มันไม่ค่อยแปลงเป็นแปลงเลย
ไม่เห็นมีรอยคนขุดเท่าไหร่
เราหามันเราหามันอย่างว่าเห็ดหลายที่เราวิ่งไง
อืม
ทีเราไปเจอ เห็ดแล้วนี่มีเห็ดอย่างเงี้ย เราก็ไม่ค่อยได้เห็น
ถ้าไปเรื่อยๆเพื่ออาจจะเจอลุง
เออเออ
เห็ดนี่ท้อไม่ได้เนาะ
มาของชอบแล้ว
ครับทุกคนก็ได้เจอกับแมวป่าตัวใหม่ตัวหนึ่งนะทุกคน น่าจะได้รับบาดเจ็บ นะครับทุกคน เพราะว่ามันอยู่ข้างทางเลยนะครับ มันวิ่งเข้ามาข้างทาง ผมคิดว่าน่าจะโดนรถชนนะ ผมก็ไม่กล้าจับนะทุกคนเดี๋ยวมากัดเอา ก็ลักษณะอย่างที่ตัว มันก็จะต่างกันนะทุกคน ไอตัวนู้นมันเป็นลายนะครับ ไอตัวที่ผมเจอก่อน มันต้องโดนรถชนแน่ๆเลยทุกคน ผมก็อยากจะช่วยนะทุกคน แต่ว่าผมไม่กล้าจับ ครับทุกคนเมื่อกี้ผมก็ คิดว่าจะจับ ฮะเออ คิดว่าผมจะจับแล้ว เอาไปรักษาไปเลี้ยงนะครับ แต่ว่าเลี้ยงเนี่ยคนเลี้ยงไม่ได้นะทุกคน เพราะว่ามันเป็นสัตว์คุ้มครองครับ ผมคิดว่าผมจะเอาไปรักษา พอผมจะจับมันหนีไปเลยนะทุกคน มันหายไปเลย มันได้รับบาดเจ็บหนักด้วยนะทุกคน ขามันน่าจะเจ็บหนัก มันหนีไม่ค่อยไหวนะทุกคน มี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 โอ้ มันไปนู่นมันหนีแล้วทุกคน มันไปที่ไฟฉายผมนู่น มันหนีแล้ว สุด มันเจ็บหนักเลยนะทุกคน คือ ตอนนี้ผมจับก็จับไม่ทันแล้วนะทุกคนทำไง มีมี ก็ผมได้เอามาเลี้ยงที่บ้านแล้วนะครับ ทีแรกผมคิดว่าแมวป่านะครับ ไม่ใช่นะครับ มันเป็นแมวบ้านนี่แหละเขาไปทิ้งนะครับ อ๋อ มัน พอผมเห็นแล้วผมนึกถึงไอ้ตัวเล็กที่ให้นะทุกคน มันจะต้องทรมานแน่นอนนะ ถ้าโดนหมากัดหรือว่าอะไรเนี่ย มันน่าจะดีใจอะทุกคน ผมจะตั้งชื่อไว้ว่า ไอ้เจ้าบุญนะทุกคน คือมันไม่มีแรงนะทุกคน มัน มันผอมหมดเลยนะครับ คือสัตว์มันก็มีชีวิตนะทุกคน ใครที่เลี้ยงมาก็ขอให้เลี้ยงดีๆนะครับ ก็อย่าไปทิ้งนะครับ เอาไปทิ้งก็ ทรมานนะทุกคน กว่าจะตาย ถ้าเจอหมาจรจัดมันก็ต้องตายนะทุกคน ตัวนี้ปัญหาใหญ่ก็คือเจ้าบ้านนะครับ ถ้าเจ้าบ้านกลับมาเห็นเนี่ย มันโดนเล่นงานแน่นอนนะทุกคน เพราะว่าไอ้เจ้า ตอนเนี่ย ของแมวผมอีกตัวนึงมันชื่อไอ้ต้อนนะทุกคน ไอ้ไอ้ไอ้ต้องเนี่ย มันห่วงบ้านมันน่าดูนะทุกคน แม้แต่หมาเนี่ยอย่า ขัดไล่นะทุกคน ถ้ามาเจอเนี่ยโดนแน่ๆผมต้องไปเก็บไว้ที่ห้องนอนของผมก่อน ก็จะ ก็ที่ผมถ่ายให้ดูก็ไม่ใช่อะไรนะทุกคน ก็อยากจะฝากถึง คนที่เลี้ยงสัตว์นะครับ เลี้ยงแมวนะครับ ก็อย่าไปปล่อยทิ้ง ในป่านะครับ มันอาจจะเป็นบาปก็ได้นะทุกคน